ซอยให้มันถี่ๆ นะครับผม ยิกๆๆๆๆ เลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ล้างทำความสะอาดตับให้ดีๆ นะครับ ล้างแป้ง ล้างสิ่งสกปรกออกดีๆ พอมาเติมรสชาตินะครับ ใส่ซอสฝาเขียว พริกไทย แล้วก็พ่อใหญ่ซูนะครับ เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะครับผม นะฮะ เติมแป้งทอดกรอบคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกแล้วนะครับผม นะฮะ ตามด้วยเกล็ดขนมปังครับท่านผู้ชม นะฮะ ใส่เข้าไปมันมีเท็กเจอร์ของมันนะครับ โอ้ย มีฮอดภาษาฝรั่งเลยเนี่ยนะฮะ ทอดให้มันกรอบๆ ครับผม นำไปทอดให้มันกรอบๆ หอมๆ นะครับ พักเอามานะครับ ปรุงด้วยพริกป่นข้าวคั่วนะครับ พ่อใหญ่ซู น้ำปลาทิพรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยบักนาวนะครับผม แล้วก็เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับท่านผู้ชมนะฮะ บอกไว้เลยว่าเมนูนี้แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บกะด้อกะเดี้ย ผัวกินแซ่บฮอดเมียนะครับผม เมนูตับสวรรค์ครับผม